คุณขาเกิดวันที่ แปด สิงหาสองห้าสี่หนึ่งค่ะ คุณจากวันเดือนปีเกิดนะคะ ชีวิตคุณทำไมวูบวาบวูบวาบฮะชีวิตขึ้นก็ขึ้นสุดดิ่งก็ดิ่งสุดคุณขา แล้วหลาย ๆ ครั้งนะคะ คุณขาเงินหายหมดฮะเงินเก็บแทบไม่เหลือเพราะอะไรรู้มะเพราะคุณคนใจดีฮะคุณแล้วก็ดวงคุณเองเนี่ยการเงินปีนี้นะเอาปีนี้ก่อนปีนี้ฮะหลังเดือนเมษายนการเงินจะดีขึ้นพุ่งขึ้นค่ะคุณขาแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีโอกาสใช่ว่าโอกาสนะได้เจอประสบการณ์ใหม่เหมือนคุณที่กำลังจะไปโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งไปเรียนอสังหาเห็นไหมไปเรียนทำขนมไปเรียนทำกาแฟ ปีนี้เป็นปีที่คุณจะสร้างอาชีพด้วยตัวคุณเองคุณจะเจออะไรที่มันลงคอร์สคุณจะมีโอกาสที่มีเพื่อนหรือผู้ใหญ่เนี่ยฮะชวนให้คุณไปลงทำอะไรที่เกี่ยวกับสัมมาอาชีพต้องไปนะคะคุณเพราะปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณมากค่ะคุณขาขอให้โชคดีกับอาชีพใหม่
ซินแสเป็นหนึ่ง